จะเล่นเกมต่อเพื่อเงินรางวัลที่เพิ่มขึ้น
เราได้ตายกันหมดนี่ถ้าจะเล่นเกมต่อไป
Squid Game ครับเป็นซีรีส์ที่โด่งดังมากๆนะครับของเกาหลีแล้วก็ดังไปทั่วโลก รวมไปถึงในไทยเนี่ยก็ถือว่ามีชื่อเสียงโด่งดังมากๆนะครับแล้วก็กลายเป็นกระแสเข้ามานะครับตั้งแต่ซีซั่นแรกซีซั่นที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเล่าถึงการเล่นเกมซีซั่นที่สองก็เหมือนกันเป็นการเล่าถึงการเล่นเกมเหมือนกันแต่จะเป็นการเล่นเกมโดยกลับไปล้างแค้นของพระเอกเนี่ยเนื่องจากพระเอกเนี่ยนะครับเขารู้สึกว่าเกมนี้มันโหดร้ายมากเอาชีวิตคนมาแลกถึงขั้นนะครับมีกระแสเลยว่าเฮ้ยพระเอกเนี่ยทำถึงมากนะเออนิ่งว้ายผมเคยเล่นไอ้เกมบ้านี้มาก่อนนะครับโอ้เป็นกลายเป็นคำพูดติดหูไปเลยในภาคที่หนึ่งเนี่ยนะครับเขาจะเน้นไปที่การลุ้นว่าใครจะได้เงินรางวัลไปสุดท้ายเนี่ยก็กลายเป็นพระเอกครับที่สามารถเอาชนะเพื่อนสนิทของเขาจนสามารถคว้าเงินรางวัลไปได้แต่มันก็แลกมาด้วยการที่พระเอกเนี่ยเสียใจครับถึงแม้ว่าเขาจะได้เงินมาแต่ก็เขาไม่ได้ดีใจเลยหนำซ้ำเนี่ยอยากจะหยุดเกมบ้านี้ด้วยซ้ำเพราะมันทำให้ผู้คนต้องเอาชีวิตมาแลกนะครับสูญเสียนะครับชีวิตอิสรภาพซึ่งมันไม่แฟร์และมันก็ผิดกฎหมายผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยก็ต่างมีปัญหาชีวิตครับเป็นหนี้เป็นสินนะครับยอมเอายอมเอาชีวิตตัวเองเนี่ยเข้าแลกนะเพื่อที่จะได้ลุ้นเงินรางวัล ซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูนะผมก็แนะนำให้ไปดูแต่ว่าต้องดูตั้งแต่ภาคแรกนะถ้าเกิดว่าอยู่ดีมาดูภาคสองเลยเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับมันอาจจะงงว่าไอ้คนเสื้อชมพูนั้นคือใครทำไมพระเอกต้องไปตามหาไอ้คนเสื้อชมพูด้วยแล้วไอ้เกาะที่ว่ามันคืออะไรนะครับจะงงมากจะมึนมากขนาดตัวของผมเองนะครับตัวอย่างเราๆเองเนี่ยเคยดูไปแล้วนะภาคหนึ่งบางทีเรายังลืมเลยว่าเอ้ยบางฉากบางตอนมันเป็นยังไงนะครับจนต้องไปดูย้อนหลังอีกรอบหนึ่งแล้วก็ค่อยไปดูภาคสองนะครับความแตกต่างระหว่างภาคแรกกับภาคสองเนี่ยเอาจริงๆถ้าพูดถึงความสนุกผมว่ามันก็ยังคงสนุกอยู่นะ บางคนบอกว่าดูแล้วไม่สนุกดูแล้วนู่นนี่นั่นแต่สำหรับผมมองว่าเออมันก็ยังสนุกอยู่นะยังมีอะไรให้ได้ลุ้นลุ้นว่ามันจะจบยังไงนะครับแต่สุดท้ายตอนจบภาคสองนะครับ ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอย่างเฮ่เลยครับจบแบบนี้ไม่ได้นะครับคือจะจบแบบอยู่ดีๆตัดจบเลยไม่ได้นะครับซึ่งการจบแบบนี้เนี่ยผมมองว่าภาคสามเนี่ยเขาทำรอไว้แล้วแหละนะครับเพียงแต่อาจจะหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อให้ได้อรรถรสในการรอชมติดตามต่อให้มันค้างคาแน่นอนว่าถ้าซีซั่นสามมาเมื่อไหร่เนี่ยเชื่อว่าจะมีอีกหลายคนเลยครับที่ตั้งหน้าตั้งตารอดูทีนี้ก็จะมีตัวละครหลายๆตัวในซีซั่นที่สองเนี่ยที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะครับทั้งตัวของธานอสเออแล้วก็สาว แอล จี บี ที คิว หรือว่าสาวทรานนะที่เปลี่ยนจากผู้ชายมาเป็นผู้หญิงนะครับพักซองฮุนก็คือเซอร์ไพรส์มากนะครับเซอร์ไพรส์จนถึงขั้นว่าโอ้โห เมื่อก่อนเธอเคยเป็นทหารนะครับ อยู่ในหน่วยรบเก่งใช้ปืนนะครับ สามารถหยิบปืนคว้าปืนมาแล้วก็สามารถยิงกับต่อสู้กับพวกเสื้อชมพูนะครับ ที่เก่งมีปืน ซึ่งก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์แล้วก็หักมุมพอสมควร จากตอนแรกที่คนก็มองว่าตัวเธอเนี่ย ไม่มีประโยชน์ดูอ่อนแอดูแบบสังคมต่อต้าน แต่สุดท้ายเธอเนี่ยก็ซ่อนความแข็งแกร่งเอาไว้ข้างในเนี่ยเขาบอกว่าอย่าตัดสินคนจากภายนอก รวมถึงตัวละคร ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะครับ อย่าง ฟรอนต์แมน เนี่ย หลายๆคนถ้าเกิดใครไม่ได้ดูภาคหนึ่งมาเนี่ยก็จะงงนะครับ ก็คือก็จะไม่รู้ประวัติของตัวละคร ความเข้มขลังเข้มข้นหรือว่าความเป็นภูมิหลังของตัวละครเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าถึง แต่ถ้าเกิดใครดูมาแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะอินนะครับ ตัวละครอย่าง ฟรอนต์แมน เนี่ยนะครับ หรือผู้เล่น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยเป็นการเข้ามามีบทบาทแล้วก็มาร่วมเล่นเกมมาใช้คำว่าบอสได้เลยนะครับ บอสเนี่ยก็เปิดเผยตัวตนเปิดเผยใบหน้าออกมา แต่ว่าพระเอกเนี่ยเขาก็ไม่รู้ใช่ไหม เพราะว่าคุยกันเนี่ยได้ยินแต่เสียงและเป็นการใช้เสียง เอ ไอ นะครับ แล้วก็ใบหน้าก็ไม่ได้เห็นนะครับ พระเอกก็เลยไม่รู้ว่าเออคนนี้แหละคือคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะครับ เข้ามาแทรกแซงเข้ามาอะไรต่างๆนะครับจนกระทั่งในตอนสุดท้ายเนี่ยก็มีการหักหลังกันด้วย การแสดงของนักแสดงเนี่ยผมถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะ แต่ละคนเนี่ยเข้าถึงบทบาทแล้วก็โดยเฉพาะคนหนึ่งที่ผมชอบมากคือกงยูนะครับ ไม่ใช่กงยูเมืองไทยนะ คือกงยูเกาหลีเลย กงยูเนี่ยเป็นคนที่เล่นได้แบบ โอ้โห เล่นได้นิ่งสุขุมแล้วก็เยือกเย็นมากๆนะครับ จากภาคที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวละครเนี่ยลึกลับนะครับ อยู่ดีก็โผล่มา อยู่ดีก็หายไป อยู่ดีก็ยื่นข้อเสนอ อยู่ดีก็ให้ตังค์นะครับ อยู่ดีก็ชักชวน แต่ในภาคนี้ภาคสองนะครับ คือเฉลยหมดเลยนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยเดินทางยังไงไปตามสถานที่ต่างๆ มั่งอะไรมั่งนะครับ มีการเปิดเผยภูมิหลังของตัวละครแทบจะทุกตัวเลย ว่ากว่าที่พวกเขาเนี่ยจะมาเป็นทีมงานนะครับ หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ คนที่ชักชวนคนมามาเล่น Squid Game เนี่ยมีเส้นทางหรือว่าเนื้อเรื่องอย่างไรนะครับพระเอกเนี่ยก็พยายามจะสะกดรอยตามไปนะครับไอ้พวกนี้แม่งก็เก่งชิบหายนะรู้หมดว่าใครจะติดตามใครจะตามอะไรยังไงนะในตอนสุดท้ายตอนจบเนี่ยก็มีการทิ้งปริศนาไว้ด้วยนะครับเป็นหุ่นยนต์นะครับหุ่น เอ ไอ โอ ยู ที่มีทั้งผู้หญิงนะครับแล้วก็ผู้ชายโผล่ขึ้นมาด้วยหนึ่งตัว อาจจะเป็นเพราะว่าพระเอกเนี่ยเขาเคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะครับก็เลยมีการจัดเตรียมนะครับเซอร์ไพรส์พระเอก ให้เจอกับสถานการณ์ที่มันยากขึ้น ซึ่งนะครับก็จะมีภาพหลุดออกมาด้วยนะเป็นหนึ่งในนักแสดงนะครับชื่อชื่อพักกยูยองนะครับ เธอเนี่ยเป็นนักแสดงนะครับที่อยู่ในเสื้อชมพูนะครับคือฝ่ายทีมของ Squid Game นั่นแหละ เผลอโพสต์ภาพนะครับขณะที่กำลังพักกองนะครับกลายเป็นการสปอยใน Squid Game ซีซั่นที่สาม ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะโดนปรับนะครับหรือว่าโดนเตือนตำหนิอะไรหรือเปล่า อาจจะเป็นการมือลั่นครับแบบไม่ได้ตั้งใจครับ แล้วก็มันก็ดันไปเห็นภาพของนักแสดงคนหนึ่ง ที่กำลังใส่เสื้อสีชมพูนะครับ เป็นนักแสดงที่ไม่เคยปรากฏตัวในซีซั่นที่สองเลย หลังโพสต์ไปแค่แป๊บเดียวเนี่ย เธอก็ต้องรีบลบเลยครับ เพราะว่าแฟนๆเนี่ยตาดีครับ ดันไปเห็นนักแสดงที่นั่งอยู่ข้างๆครับ เป็นเสมือนการสปอยเนื้อหาซีซั่นที่สาม ภาพที่เธอโพสต์เนี่ยเป็นการโพสต์ลงใน ไอ จี นะครับ เป็นการถ่ายทำเบื้องหลังนะครับ Squid Game ในกาดสีชมพู แต่ว่ามันก็เป็นการสปอยแค่นิดเดียวนะครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียว แต่ถึงอย่างไรเนี่ยกาดสีชมพูเนี่ยก็ มีความสำคัญนะครับในเนื้อเรื่องและก็ซีรีส์เรื่องนี้มากๆ เพราะในภาคที่หนึ่งเนี่ยนะครับไม่ได้มีการนำเสนอเรื่องราวของพวกกาดสีชมพูเลย แต่พอในภาคที่สองเนี่ยนำเสนอเต็มๆนะครับ มีใครบ้างเอามายังไง ใครเป็นยังไงนะครับ แม่นปืนแม่นอะไรขนาดไหน รับหมดนะครับ ทั้งหญิงทั้งชายขอแค่คุณมีความสามารถจิตใจเยือกเย็นพอ พอภาพที่หลุดออกไปขนาดนั้นเนี่ยโอ้โหกลายเป็นว่าเป็นประเด็นกระแสเลยครับ เพราะว่ามีรายการทีวีเกาหลีต่างๆเนี่ยเชิญคนมาวิเคราะห์นะครับมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเอ่อแค่ภาพไอ้ที่มันหลุดออกมาแค่เนี้ยนะครับคือเชิญมาคุยเป็นเรื่องเป็นราวเลยว่าเออ ทิศทางเนื้อเรื่องมันจะเป็นไปในทิศทางไหน แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับประเด็นอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จบลงที่ Netflix เนี่ยออกมาตอบโต้ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้มีความเห็นอย่างเป็นทางการในขณะนี้ ซึ่ง Netflix เองเนี่ยนะครับก็พยายามจะทำให้เรื่องเนี่ยมันเงียบที่สุดนะครับบอกว่าเราก็ Netflix ก็บอกว่ายังไม่ได้มีการประกาศหรือว่ามีการลงลึกอะไรอย่างเป็นทางการนะครับ ยังไม่ได้ลงโทษนักแสดงนะครับยังไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากนัก แต่ว่าก็ต้องระวังเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับนักแสดง ถ้าเกิดว่าเนื้อหาหรือว่านักแสดงที่ยังไม่เคยปรากฏหลุดออกมาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเป็นราวเป็นกระแสดราม่าได้ ซึ่งนะครับในซีซั่นที่สามเนี่ยเขาจะมีกำหนดฉายนะครับในช่วงกลางเดือนของปี สองพันยี่สิบห้า นี่แหละ อีกประมาณสัก หก เดือนนะครับหลังจากนี้อาจจะได้ดูซีซั่นที่สามนะครับก็ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูเนี่ยผมแนะนำให้ไปดูนะครับซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองนะครับดูรอไว้เลยนะครับแล้วก็ซีซั่นสามเนี่ยจะมาดูอีกทีก็จะได้รู้เรื่องนะครับช่วงนี้ผมเองก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับเนื่องจากป่วยนะครับเจ็บคอไปหลายวัน ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชื่นชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามที่ช่อง สาม เอ็ม Movie ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้มีความสุขกับการดูซีรีส์สวัสดีครับ
จะเล่นเกมต่อเพื่อเงินรางวัลที่เพิ่มขึ้น
เราได้ตายกันหมดนี่ถ้าจะเล่นเกมต่อไป